สวัสดีค่ะ FA First Amp Pro Audio นะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่งานชมรมวงดนตรีจังหวัดสมุทรปราการครั้งที่ 7 นะคะ FA ของเราก็ได้นำชุด 8x8 นะคะมาร่วมงานค่ะ จะเป็นตู้ลำโพงรุ่นใหม่นะคะ เป็นตู้เสียงกลางรุ่น F222 Pro ค่ะ แล้วก็ตู้เบสนะคะรุ่น T21 ค่ะ พร้อมกับดอกลำโพง 8.9 ลิตร 21 นิ้วนะคะ ที่สนับสนุนการ demo ของ FA ในปีนี้ค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ Power Amp ที่ใช้ขับกลางแหลมของเราเป็นรุ่นไหนไม่ได้เลยค่ะ เป็นรุ่นยอดฮิตค่ะ FX4D ค่ะ ขับเบสนะคะ FB9D ค่ะ พิเศษหน้างานเรานำ Power Amp ทุกรุ่นนะคะ มาลดราคาพิเศษค่ะ งานจะเริ่มวันพรุ่งนี้นะคะ ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายนะคะ แล้วก็พบกับบูธสินค้ามากมายหลายแบรนด์เลยค่ะ พร้อมกับชุดเอานะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุด 4x4 8x8 นะคะ ไว้พี่ๆนะคะ ที่อยู่ใกล้เคียงหรืออยู่บริเวณใกล้เคียงอยากมาชมอยากมาฟังเสียงพรุ่งนี้นะคะ มาได้นะคะ แล้วมาเจอกันที่หน้างานค่ะ